ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากนั้นเราก็นำซีอิ๊วที่เราละลายไว้แล้วนะครับ ราดลงไปเลย เสร็จแล้วนะครับเราจะนึ่งประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เมนูเต้าหู้นึ่งมะนาวของเรา ถ้าใครชอบทานเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวไปได้ค่ะ จะเป็นน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวบ้านการุณพรรณีวันนี้นะคะ เราจะมาทำเต้าหู้นึ่งมะนาวกันค่ะ เป็นอาหารที่ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องใช้น้ำมันในการไปผัดไปทอดนะคะ เราใช้การนึ่งค่ะ ส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้นะคะ เต้าหู้อ่อนค่ะ จะเป็นเต้าหู้อ่อนแบบที่เราเรียกว่าเต้าหู้กระดานนะคะ อ่า จะทำได้อร่อย น่ากินมากกว่าค่ะแต่ถ้าเกิดหาซื้อไม่ได้นะคะ เราจะใช้เต้าหู้หลอดก็ได้ค่ะ แล้วก็มีปลาชะโดเจนะคะ ช่วยเพิ่มรสชาติให้น่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือใครจะใส่เป็นซูเรียวชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ มีเห็ดหอมค่ะ แช่น้ำนะคะ ให้นิ่มและหั่นเป็นเส้นๆค่ะ มะเขือเทศเพิ่มความสวยงามนะคะ สีสันให้กับอาหารของเรา ขิงหั่นฝอยค่ะ จะใช้ขิงอ่อนหรือขิงแก่ก็ได้นะคะ ตามแต่ชอบเลย พริกค่ะ เพื่อแต่งจานให้สวยแล้วก็เพิ่มความจัดจ้านให้กับรสชาติอาหารของเรานะคะ พริกนั้นจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นพริกขี้หนูก็ได้นะคะ ตามแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็มีขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มความหอมให้กับอาหารของเรา แล้วก็มีมะนาวค่ะ เป็นตัวที่ให้รสชาติเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น แล้วก็น้ำมันงานะคะ เพื่อให้อาหารของเรามีความหอมกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ
ขั้นแรกนะครับเราก็นำซอสปรุงรสเห็ดหอมเจนะครับ มาละลายกับน้ำตาลและก็พริกไทยนะครับ จากนั้นก็ น้ำมันงาเลยครับ เราก็จะ คนให้น้ำตาลเรานะครับละลาย เมื่อละลายแล้วนะครับเราก็จะมาจัด หน้าเต้าหู้เรานะครับ เราก็จะเรียงนะครับ เครื่องปรุงทั้งหลายนะครับลงไปบนเต้าหู้เลย บางคนนะครับถ้าไม่มีรังสึงนะครับ เราก็จะใช้ เต้าหู้นะครับไปเข้าไมโครเวฟ อันนี้เราเรียงตามชอบเลยนะครับ จากนั้นเราก็ แต่งหน้าด้วยมะเขือเทศนะครับ เต้าหู้นี้ปริมาณ ตามชอบเลยนะครับ พอดีที่บ้านกินกันแค่สองคนเราก็เลยใช้แค่ ก้อนเดียว แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับ แต่งหน้าด้วยขิงนะครับ ปริมาณตามชอบเลยนะครับ ส่วนพริกนะครับ ถ้าชอบเผ็ดเราก็ตำเลยก็ได้ครับ แต่พอดีที่บ้านไม่ทานเผ็ดนะครับ เราก็จะเอาไว้แต่งหน้า ให้ดูสวยงาม เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ส่วนใบขึ้นช่ายนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ แต่งหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็นำ ซีอิ๊วที่เราละลายไว้แล้วนะครับ ราดลงไปเลย เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปนึ่งกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็นำมานึ่งนะครับ โดยเอาลังถึงนะครับตั้งพอน้ำร้อนแล้วเราก็ ลงนึ่งเลยนะครับต้องระวังมือร้อนหน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนึ่งประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ แล้วเราค่อยมา จัดเสิร์ฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อนึ่งครบสิบห้านาทีแล้วนะครับเราก็จะปิดแก๊สนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ จะนำใบขึ้นช่ายนะครับมาแต่งจาน พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟได้ครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ช่วงที่กักตัวอยู่บ้านกันนะครับ เราก็จะทำเมนูง่ายๆเพื่อ ทานกินเองที่บ้านนะครับไม่ต้องออกไปร้านอาหารนะครับให้เสี่ยงกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เมนูเต้าหู้นึ่งมะนาวของเรา ถ้าใครชอบทานเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวไปได้ค่ะ จะเป็นน้ำมะนาวก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่เราทำนี้มันจะมีรสเปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆนะคะ กินง่ายค่ะ สบายท้องนะคะ นิ่มๆ คนสูงอายุก็ทานได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ ทำง่ายนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ถ้าหาเต้าหู้อ่อนแบบเต้าหู้กระดานไม่ได้ก็เราก็ใช้เป็นเต้าหู้หลอดค่ะ ซึ่งเราสามารถจะซื้อเก็บไว้ที่บ้านนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้นานๆเลยค่ะ แล้วก็ทยอยเอาออกมาทำ กินกันนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยแชร์นะคะ เพื่อให้คนที่สนใจการทำอาหารเจนะคะ ได้มีอาหารเจอร่อยๆทานกันค่ะ ขอบคุณค่ะ